สวัสดีค่ะทุกคนเราจะมาเล่นเกม เอามาอัดกันนะคะ ฉันเริ่มใหม่เลย แล้วฉันก็เขียนชื่อเหมือนเดิมอยู่ แต่อันนั้นน่ะไม่เดิม แล้วเลขอะก็ไม่เดิมเหมือนกัน พูดจริงนะคะ ไปหาส้มกันเถอะ ส้มเป็นไม่ใช่เพื่อนแล้วนะ ส้มก็ไม่เกี่ยวด้วย โอเคฮะ สวย สวยงามเป็นหมอผี ว้ายว้ายแอบตรงนี้ เรียบร้อยจ้า เรียบร้อย เราสู้เก่งกันมากเลยนะส้ม
ให้เวทมนต์กัดกินคุณ
<laughs> เฮ้ยส้มแปลกๆเป็นเหลืองมันแปลกๆ <laughs> สีส้มเลย
แล้วบอกที่หลัง ไปตายนี้
ว้าย
มาดิจ้ะเหี้ยอะไรเนี่ย
ตัวก็ไม่เดิมด้วย ที่จริงอ่ะมันต้องใส่หมวกสีดำใช่ไหมหมวกหมี และข้างหลังอ่ะมันต้องเป็นเหมือนกับหมวกนั่นแหละ แต่อันนี้ไม่ใช่ตัวเดิม แต่ก็ยังเป็นแต่เพราะว่าผมไม่มีหมวกหมีแล้วก็ กระเป๋าหมี
ว่าอยู่ที่นี่จำได้ว่าเมื่อกี้มีใครพาเธอรีบไปกดปุ่มรายงานเธอบอกข่าวที่คุณได้รับเมื่อกี้ให้คนอื่นทราบไปหาคนร้ายด้วยกันเถอะ
ปากตัวรู้แล้ว เมื่อกี้ผมเห็นชมพูนะ แอบไปฆ่าสีขาว แดงแดงเขาจะบอกอะไรให้แดง แดงแดงเราจะบอกอะไรให้ไอสีชมพูอ่ะไอสีชมพูมันฆ่าสีขาวเมื่อกี้เห็นสีชมพูแอบวิ่งอ่ะต่อหน้าต่อตาฉันเลยทุกคนเชื่อผม
ใครเป็นฆาต
ไอชมพูไอชมพูมันเป็นฆาตกรไอชมพูมันเป็นฆาตกร
ชมพูที่มันมีลูกกดไลค์อยู่บนหัวใช่ไหม
ใช่ ไม่ได้เป็นฆาตกรจ้า นั่นไง นั่นไง ตบมือไม่ได้ ฉันถือโทรศัพท์ หัวใจเอ้ย ไปหาตรงนู้น Baby เจอฉันนี่ไม่นัดนี่ Now change your name in the but you baby I want you มาเจอมีเมียมเจอ เฮ้ย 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 เมื่อกี้เห็นอะไรแปลกปะ โอ้โห ชัดเจนเลย มีรังผึ้ง เคยไปบอกกันถ้ามีคนกดปุ่มอะ มีคนตาย เฮ้ย เมื่อกี้คนที่ด่าชัดเจนเลย ว่าแล้วไม่ถึงด่า เฮ้ย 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 fuck you ไง โอ้ย จำไม่ได้อะ ไม่ได้เล่นเกมเอามาอัดมานานแล้ว ตอนที่ไอ้เพื่อนเราบอกใช่ปะ เพื่อนบอกว่าลิชา ไปเล่นเกมกับ เกมเอามาอัดกับเราหน่อย แต่พอดี เราไม่ได้อ่านเมื่อกี้เรากดไลค์อย่างเดียว เมื่อกี้ทุกคน เมื่อกี้ผมเห็นรังผึ้งอ่ะ เกาะไอ้สีฟ้าอะ เมื่อกี้อ่ะ
เมื่อกี้สีม่วงอะ สีม่วงฆ่าเลย ต่อหน้าต่อตา
รอ
ใช่
งั้นลองกดสีม่วงดีกว่า
ฉันสีฟ้าอ่อน
เมื่อกี้ผมจบ
ฉันเป็นสีส้ม
อะไร อะไร ไม่ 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 เมื่อกี้เราไม่ได้เป็นฆาตกร เมื่อกี้อ่ะ ไอ้ฟ้ามันวิ่งอ่ะ ตกใจเลย คิดว่าโดนฆ่า
ตอนเนี้ย
ฮะ
ฉันยังเกาะไอ้ตัวสีฟ้า แล้วก็มีคนมาฆ่าตัวสีฟ้า แล้วก็ฉันก็ออกจากร่างตัวสีฟ้า
แล้วสรุป ม่วงเป็นเหรอ
ใช่แล้ว สีม่วงเป็น
แต่ผมไม่เกี่ยวนะ ผมไม่เกี่ยว ผมอยู่คนเดียวครับ แล้วเป็นสิ่งที่พูดใหญ่ ใครไปซื้อของวะ ใครไปซื้อของวะอี มาเล่นกันต่อ Don't you want me to party, baby, don't you need อ้าว งานเสร็จแล้วอะ ไปดูห้องวงจรปิดก็ได้วะ ดูดิใครเป็นรังผึ้งนั่นไง ไอ้แดง เอ้ย ไอ้เขียวเป็นรังผึ้ง ใช้หัวใจ ไม่ใช่ยิ้มไม่ ยำไปไทยไปคง อ๋อตกใจเลย อ้าว อะไร เอาคุยอุตส่าห์กูเชื่อ กูเชื่อ ไอ้เหี้ย เฮ้ย
ไปครับ เจอศพที่ไหนครับเจอศพที่ไหนครับ
เตะหัวเลย
ไม่ตอบเลย
ก็เธอนั่นแหละฆ่าฉันแล้วไม่มีใครตอบอ่ะเอ้ย สมไหม
ตอนนี้ฉันเข้าสิงร่างตัวสีแดง ใครเป็น ฉันไม่รู้
ฉันไม่รู้ แต่ไอ้น้ำตาลรู้
โอเค คุณโหวตใครครับคุณโหวตใครครับ
ว้ายไอ้น้ำตาลเห็นเมื่อกี้ อุตส่าห์เพิ่งเชื่อเธอ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรกับเธอเลยอีแดง ฉันเพิ่งมาเยี่ยมกับ
โอ้ ไอ้เพื่อนเวร มึงจะตายเว้ยไม่ได้โอ้โหเหี้ยมันก็ใส่เลือดอีกไป
ฉันทำคนเดียวไม่ได้
ใจไปแล้วคุยเจอไปเธอไว้คุย มา กลายเป็นสีเขียว อะไรวะ
สีเขียว
มาทุกคน เริ่มกันต่อ เป็นอะไรกันนะ เป็นอะไรกันนะ
It's like the two.
อันนี้ฉันเล่นเป็น แต่ถ้ากูเดามั่วๆตายเฮ้ย มีหมอดีดีดีเอ้ย มีหมอแล้วถ้าเราตายที่เราคืออะไรวะ งง เลยไปกลับมาเดี๋ยวเบรกกันก่อน ไอชิบหายมันจะทำอะไรกับตู้ เฮ้ยเฮ้ย แปลกๆ เนาะ แม่เอ้ย ไปอีกแล้ว ทาง ทุกคนสงสัยฉันแน่ว่าบอกว่า เฮ้ย ไอ้สีเขียวเป็นฆาตกรนี่โนได้ยาก รีบไปจ้า อะไรวะ เย้เสร็จแล้วจ้า ใจ ไหม ไปกลับบ้านดีกว่า เสร็จ quest เสร็จไปดูห้องวงจรปิดดีกว่า สวัสดีค่ะม่วง ดูดิใครโดนฆ่ามั่ง ตอนนี้ยังไม่มีใครโดนเลยนะ อายุไอ ฟ้าจะทำอะไร เฮ้ย เดี๋ยว ไปกันต่อ เลย ทุกคนเห็นอะไรปะไอเหลืองข้าว เน็ตอย่าเพิ่ง เอ้ยอีกละ ต่อไปนี้เราจะอยู่บนห้องวงจรปิดอย่างเดียว ไปดีกว่า อย่า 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 เยี่ยมดิ เยี่ยมดิ ไม่ทำไม่ฆ่าเราหรอมั้ง ไฟฟ้าไปแล้ว เอ้ย ไอ้ข่าวมันมาจากไหน มันยังไม่มีใครตายเลย ทีวีกล้องวงจรปิดอย่างเดียว เฮ้ย จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว ทำไมฆ่าลูกก่อนยังไม่ฆ่าเลย แต่เมื่อกี้เห็นไอ้ฟ้ามันมุดท่อนะ เออ ช่างเถอะ แต่ไอ้ฟ้ายังไม่ได้ฆ่าใคร ไม่ไปกลับบ้านดีกว่า สีแดงมา แล้วก็เราก็ต้องไปเติมอีกแล้ว เวลเสร็จแล้ว เสร็จตั้งนานแล้ว เสร็จตั้งนานแล้ว คนอื่นยังไม่เสร็จอีกอ่ะ นนช้าอีก โอ๊ย นั่น รออีก เดินเบาๆ เดินช้าๆ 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 เฟซก็ใกล้ได้เสร็จแล้ว เฮ้ย ไอ้ขาวตายได้ไงอ่ะ มาอีก โอ๊ย แล้วใครเป็นอ่ะ เฟซกำลังเสร็จอยู่เลย แล้วหมออ่ะ ลืมไปหมออยู่ไหน ลองเดาดิ นั่นไง ว่าละ ลองเดาทีเดียวถูกแป๊บเลย ไอ้เหลืองมึงฆ่าสีขาวไว้วะน่า ว่าละ ฮะ ไอ้ฟ้าเป็นเหรอ เฮ้ย แต่เสียงอะ เตอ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  ลองเดาดิ แล้วอีกรอบเมื่อกี้มีสีฟ้า ฟ้าโดนกด ฟ้ามันโดนกด รอสักครู่นะ ผมลองเดาไอ้ฟ้าหน่อย <laughs> เมื่อกี้ทุกคนอ่ะ เห็น เมื่อกี้เขาอ่ะ เห็นทุกคนกดไอ้สีฟ้า เดาดิ ตายดีกว่า ไป เริ่มต่อ ไป งั้นแค่นี้นะคะทุกคน เดี๋ยวยังไม่ถึง เนี่ย อันนี้ตัวใหม่ อันนี้ตัวเก่า นี่ตัวเก่าอ่ะ เราอ่ะเป็นแบบนี้ ตัวเก่าก็คือเรานี่แหละ เพื่อนเยอะมากมาย แต่อันนี้ ลืมเปลี่ยนรูปภาพ เอ้ย งั้นแค่นี้นะ เดี๋ยวเราพาเธอมาอีก บาย